เสียภาษาสวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้อง สวัสดีผู้ที่มักการตกปลาชะโดสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้เสียภาษากะพาพี่พาน้องมาตกปลาชะโดหน้าดินคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หมายก็เป็นหมายของธรรมชาติครับแถวบ้านแถวศรีขอรภูมินะครับสุรินทร์นี่แหละนะครับ กะเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับเหยื่อที่ใส่ก็เป็น เอิกไก่ครับเอิกไก่แซ่เลือดนะครับหั่นแล้วก็ ใส่ตะขอเบ็ดไว้นะครับ เฮีย เป็นไงพี่น้องเป็นตาแสบวะ สูตรอูมามินะครับอกไก่แซ่เลือดหมู นะครับ อ่ะเป็นตาแสบวะครับพี่น้อง เอา สิได้บักไล่มาให้พี่ให้น้องได้เมืองบ่จังไดติดตามนะครับเนาะ เสียภาษาครับ พี่น้องขั้นนี้ขั้นนี้พี่น้องขั้นนี้ขั้นนี้ โอ้ยหวานหวานหวานเข้าป่าพร้อม ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้อง โอ้เป็นเขาได้ป่า หวานพี่น้องเด็กหวานโพด เขาคุ้มซะเนาะ เอาเที่ยวนี้มีหล่นโต้อยู่พี่น้อง ได้ล่ะโอ้ย เอาหนึ่งสองสาม โอ้ย ยานบ่ได้โต้ให้พี่น้อง เอา แต้มแรกแหกหมานมากแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเข่าปลาไปทั้งพุ่น เราว่าแต่สิเอาออกมาบ่ได้ครับ แต้มแรกครับ โอ้ย เดี๋ยวปลดให้พี่น้องมึงไกลๆก่อน โอ้ยปีนเผาลางงางพี่น้องเอ้ย เอาเกี่ยวไว้ เดี๋ยวมันสิดีด แต้มแรก แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้องมาอย่างเป็นทางการให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เจอบักตะขอสู่เซียนปลาสะนี่ กินเข้าไปทั้งขางนี่ครับ สอดปึ๊ด แต้มแรกมาแล้วครับเซียนปลาสะครับผม ไปอีกแล้วครับพี่น้อง ขั้นไหนวะ ไอ้โตบ่เห็น บ่เห็นบ่เห็นว่าท่านหอโต โอ้มันย้อนเข้ามาเห็นแล้ว พี่ย้อนเข้ามาใกล้ๆพี่ รีบเอาคืนพี่น้องรีบเอาคืน ย่านรุดครับเพราะว่า <laughs> เหยื่อตัวนี้คำใหญ่ รีบเอาคืนครับรีบเอาคืน โอ้ยจะเกี่ยวเลยทีละ เอาแต้มที่สองครับพี่น้อง มาอย่างโดดเร็วครับสองโต้ติดเลย แล้วก็เต็มท่านครับข้าแต่ปลดตัวแหลกมาหัน <laughs> แลนสปีด100 เมตรมาเลยครับพี่น้อง เอาแต้มที่สองมีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งละครับ เซียนภาษาเด้อครับเด้อ เฮ้ยสำคัญเลยนี่ผมว่า ปลาโดหน่อยปลาโดนักเลงมีแต่ปลาโดนักเลงครับมือนี้ เออเอาโอเคโอเคครับ ติดตามตัวสามเด้อครับเด้อว่าสิมายามใดพี่น้อง ส่งคือสิมีอาการครับพี่น้องเดี๋ยวเมืองก่อนครับ โอ้เบรกหวานพี่น้องเบรกหวาน มีน้ำหนักครับพี่น้องตัวนี้มีน้ำหนัก โอ้ โห มีน้ำหนักพี่น้องตัวนี้มีน้ำหนัก เอาคืนก่อนเอาคืนก่อน โอ้ ใส่ได้เลยครับพี่น้องใส่ได้เลยตัวนี้ เด็กกดไทยบ่เนาะฝ่าวหลายเนี่ย เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องเดี๋ยวปลดก่อน เนี่ยพี่น้อง นึกว่าแต่สิบ่มีบักไล่ ใส่งามๆให้พี่ให้น้องเมืองละครับมื้อนี้ กำลังแต่สิรับพี่น้อง หันมาแล้วโอ้สายแลนว่าซั่นจักแลนแต่ยามใดดอกความจริง <laughs> เอ้า อย่างหน่อยก็ได้ดึงตึงตึงมือให้พี่ให้น้องเมืองเนาะครับเนาะ ติดตามผลงานครับเสียงภาษาครับ แถวนี้ห้วยนี้บ่ค่อยได้บักไล่ครับอย่างเก่งก็ได้ปลาโดน้อย นะครับ สิเมื่อแล้วครับพี่น้อง บ่ายแก่ๆล่ะมื้อนี้นะครับ มีธุระต่อมื้อแลง นะครับเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ลมแฮงครับพี่น้องลมแฮงอีหลีเลย นะครับแทบสิ บ่เป็นตาตกปลาเลยล่ะมื้อนี้นะครับเป็นตานอนหลายกว่า กะมีแต้มให้พี่น้องได้เมืองครับมื้อนี้ มี3แต้มนะครับบักโดน้อย2แล้วก็บักไล่ พอตึงๆมือนิดนึงนะครับ จะได้กับฝากพี่ฝากน้องนะครับมาติดตามผลงานเซียนปลาสระนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็ว่าไป นะครับกดติดตามให้นำก็ดีครับพี่น้อง สิได้มีกำลังใจออกมาหาตกปลาให้พี่ให้น้องได้เมืองด้วยกันนะครับเนาะ จะได้ฝากผลงานครับมื้อนี้ยกไว้สนิทสักวันครับผม สวัสดีครับ